สวัสดีครับพี่ๆทุกคนตุ่นตอปิโดครับ วันนี้พามารีวิวรถ Space Cab นะครับ ของสำนัก S Sporty นะครับคันนี้เป็นรถของร้านแต่งเองเลยนะ เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รถคันนี้เป็นรถเกรด L นะครับ ตัวแคปเป็นเกรด L นี่ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะ ครับผม สำหรับเกรด L ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนชุดแต่งของทางร้านก็จะเป็น ตัวนี้หน้ากระจังสีดำนะครับคันนี้ทำหน้ากระจังดำนะ ปกติจะเป็นสีดำตัดแดงนะครับ โลโก้เหลือง ชุดสปอยเลอร์หน้าครับ เรามาดูทางด้านข้างกันนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นคอสมิกนะครับขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ ขนาดยาง 265 นะครับ 40 ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์ที่แก้มนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ที่ข้างประตูนะครับ ครอบกระจก แล้วก็ครอบเสาอากาศนะครับ สติกเกอร์ 77 นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของทางร้านนะ ตัวนี้ มีสปอยเลอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูล้อหลังกันนะครับ ล้อหลังขอบ 18 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ขนาด 28535 นะครับ ขอบ 18 สเกิร์ตทางด้านท้าย มีจอมีกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นแคปจะเป็นเกรดท็อปแล้วนะ รุ่น L นะครับ จะเป็นเกรดท็อปแล้วนะครับ ล้อหลังก็ล้นหน่อยๆนะครับ เจอพี่ๆแล้วไม่น่ารอด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ภายในนะครับ แผงข้างจะเป็นสีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะ ตัวนี้ปุ่มควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ ล็อกคลายล็อกนะครับ ตัวนี้มีปรับมองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ ภายในก็จะเป็น สีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะครับ มีระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย มีจอมีกล้องให้เรียบร้อย เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะ เราดูรอบคันกันอีกทีครับ หล่อลงตัวมากนะครับ แต่ถ้าแต่งใช้งานจริงแบบนี้ไม่น่ารอด นะครับ แต่พอดีเป็นรถของทางร้านครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ พอหน้ากระจังสีดำก็จะออกดุๆหน่อย เราดูมุมไกลกันนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับรถคันนี้วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากครับ สวัสดีครับ